สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT ดันผู้ประกอบการรุ่นใหม่ขยายตลาดออกร้าน ในงานบางกอกเจมส์แอนด์จิวเวลรี่แฟร์พร้อมจัด Exhibition Smart Jeweler by GIT โชว์ศักยภาพนักออกแบบรุ่นใหม่สู่สากล ณ ห้อง 110C ชั้น 1 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Smart Jeweler เนี่ยเป็นโครงการพัฒนาผู้ประกอบการกลุ่ม SME นะฮะให้มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกนะครับ GIT เราทำโครงการนี้มาหลายปีแล้วนะครับโดยจะ รับสมัครนะฮะบุคคลที่สนใจรวมถึง ลูกหลานคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรม หรือนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาทางด้านนี้มานะครับเข้ามาร่วมโครงการโดยเราจะมีการอบรมนะครับในเรื่องของการตลาดเรื่องของการออกแบบเรื่องของ เทคนิคต่างๆนะครับให้กับผู้เข้าอบรมเนี่ยเป็นเวลา10 วันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการทำ pitching เพื่อเลือกคนที่จะไปในโครงการต่อเรานะครับโดยปีนี้เนี่ยเราได้มีการคัดเลือกขึ้นมาทั้งหมด40 ท่านนะฮะที่เข้าอบรมก่อน พอ 40 ท่านปุ๊บเรามาคัดเหลือประมาณ 13 ท่านนะครับเพื่อมาออกงานในวันนี้ แล้วก็ใน 13 ท่านเนี่ยมี 10 ท่านที่ได้ไปดูงานต่างประเทศด้วยกันนะครับซึ่งเราก็พยายามพากลุ่มนักเรียนเนี่ยที่เป็น Smart Jeweler เนี่ยเข้าไปดูกระบวนการ ดูการทำ Product ดูเรื่องของดีไซน์เรื่องของ Branding ในตลาดต่างประเทศ ปีนี้เราพาไปดูที่จีนนะครับซึ่งพอพูดถึงจีนทุกคนก็คงมองว่าทำไมเป็นประเทศจีนนะครับจีนวันนี้เนี่ยวิวัฒนาการไปไกลมากเทคโนโลยีโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยในอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยพาน้องๆไปดูโรงงานที่ automation ทั้งโรงงานเลยนะครับใช้ robot ใช้อะไรในการผลิตจิวเวลรี่นะครับเรื่องของการเจียระไนที่มีการ modify เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ให้มันมีความง่ายง่ายและก็คล่องตัวมากขึ้น การทำทองที่เป็น9 49นะครับ 99.99 เนี่ยสามารถมาทำ forming ทำ setting ใส่พลอยใส่อะไรได้ มีความแข็งแรงมากขึ้นอะไรต่างๆ เป็นลักษณะทอง 5G นะครับดูการไลฟ์สด ดูพิพิธภัณฑ์ museum ต่างๆ ที่ สืบทอดเรื่องราวของอัญมณีจีนนะครับ ซึ่งทุกคนที่ไปเนี่ยรวมถึงไปดูตลาดหยกด้วยนะครับ ไปดูเรื่องของการ grading การ qualify ไปคุยกับแลบแห่งชาติของจีน นะครับน้องๆที่กลับมาก็คงจะได้ไอเดียที่มาต่อยอดมาสานต่ออุตสาหกรรมหรือธุรกิจของตัวเองต่อนะครับเราก็คาดหวังว่าโครงการพวกนี้เนี่ย จะสร้าง ผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะฮะแล้วก็พยายามสร้างให้ SME เราแข็งแกร่งขึ้นมา